ฝุ่น PM 2.5 ครับโดยเฉพาะการเผาป่าแล้วปรากฏว่าที่วังน้ำเขียวเนี่ยสามารถที่จะดับไฟได้แล้ว
ค่ะ
ขณะที่ผู้ว่าลพบุรีครับ ตั้งค่าหัวใครไปเผาป่าเนี่ยจ่ายให้เลยนะ 10,000 บาท เอาความคืบหน้าสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่สถานีวิจัยแวดล้อมสแกราชที่วังน้ำเขียวครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยกันดับไฟตลอดทั้งคืน
ค่ะ
จนสามารถที่จะควบคุมไฟได้แล้ว พบว่าไฟไหม้เนี่ยโดยเฉพาะป่าเต็งรัง ความเสียหายไปสักประมาณ 7,000 ไร่ ก็ส่งผลกระทบต่อป่าสมุนไพรพืชสมุนไพรกว่า 6,000 ชนิด ในศูนย์วิจัยเสียหาย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีใจถึงมาก ควักเงินส่วนตัว 10,000 บาทเลยค่ะ ให้สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสมือดีที่ลักลอบเผานะคะในพื้นที่สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 พร้อมกับมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะที่อำเภอโคกเจริญแล้วก็อำเภอสะโบดลาดตระเวน 24 ชั่วโมง ตรวจพื้นที่ทางการเกษตร ไร่อ้อย ระวังไฟป่า พร้อมกับสร้างความเข้าใจให้แก่เกษตรกร บอกว่างดเผาอ้อยแล้วก็วัชพืชในพื้นที่โล่งนะและหากพบว่ามีใครกระทำการเผาให้นายอำเภอเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เผาทุกรายโดยไม่มีข้อยกเว้นอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะคะ
ครับ ขณะที่กรุงเทพมหานคร เช้านี้อากาศเริ่มดีขึ้นครับ บางพื้นที่เนี่ยก็ยังเป็นสีส้มอยู่ แต่บางพื้นที่เป็นสีเหลือง บางพื้นที่เป็นสีเขียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือต้องระมัดระวังตัวนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยกันออกจากบ้าน แล้วก็ลดกิจกรรมกลางแจ้งครับคุณผู้ชม ส่วนโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ทั้งเด็กอนุบาลและเด็กประถม ช่วงนี้ก็มีการหยุดไปก่อนนะแล้วก็จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งถ้าสถานการณ์ดีขึ้น
ค่ะ
ส่วนโรงเรียนในสังกัดกระทรวงอว ก็ขอความร่วมมือมหาวิทยาลัย เปิดโรงเรียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยนำเด็กมาฝากแล้วก็ห้ามย้ำนะครับ ห้ามทำกิจกรรมกลางแจ้ง
และทีนี้หลายคนนะคะเดินทางไปทำงานแล้วก็ไปโรงเรียนวันนี้โอ้โหก็ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีสิคะทีมข่าวของเราน้องมายเนี่ยลงพื้นที่ไปแถวชานชาลารถไฟฟ้าสายสีเขียวก็พบว่ามีคนเดินทางมาต่อแถวรับบัตรโดยสารขึ้นรถไฟฟ้าฟรีจำนวนมากเลยก็เข้าไปสอบถามนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเดิมๆที่ใช้บริการรถไฟฟ้าอยู่เป็นประจำแล้วนะคะมีบางคนเท่านั้นที่ทิ้งรถยนต์ไว้ที่บ้านแล้วก็เปลี่ยนมาใช้บริการรถไฟฟ้าแต่ว่าการเดินทางต้องยอมรับว่ายังไม่สะดวกอยู่ดีเพราะว่าต้องต่อรถออกมาจากบ้านทั้งแท็กซี่แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์หนีฝุ่น PM 2.5 ไม่พ้นค่ะส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่เคยขึ้นรถแท็กซี่รถตู้รถสองแถวแล้วก็รถเมล์ก็หันมาใช้บริการรถไฟฟ้าเพราะอะไรเพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ
หนูก็ยังรู้สึกว่าฝุ่นเยอะอยู่
ก็ยังมีอยู่แต่ว่าคนมาใช้บริการเยอะขึ้นไหม
เยอะเยอะขึ้นค่ะ รู้สึกว่ามีเยอะขึ้นวันนี้ก็คนแน่น ปกติหนูมาคนไม่ค่อยแน่นขนาดนี้
อ่ะตอนนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งนะครับแล้วหลายคนก็บอกพอลมมันพัดมามันก็พัดฝุ่นออกไปด้วยคนกรุงเทพจะได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งครับเพราะว่าตอนนี้ก็อุณหภูมิก็ลดลงมาส่วนภาคอีสานก็ลดฮวบเหมือนกัน 3-6 องศาเซลเซียสภาคเหนือก็จะได้สัมผัสลมหนาวเหมือนกันตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับภาคเหนือก็จะลดลง
ค่ะ
2-4 องศา
โอ้
หนาวไปจนถึง 29 มกราคมเนี่ยเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เสื้อกันหนาวเอามาใส่ได้
แต่ว่ายังต้องติดตามปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5 เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนดราม่าว่ารัฐบาลเนี่ยให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีหวังจะลดค่าคือการใช้รถส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 อันนี้เขามองว่าเฮ้ยมันแก้ปัญหาผิดจุดหรือเปล่าซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองค่ะคุณสุริยะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมออกมายืนยันแล้วนะบอกว่านโยบายนี้เนี่ยมันได้ผลดีโดยมีสถิติรถยนต์ส่วนบุคคลบนท้องถนนมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยังคงบังคับใช้กฎหมายควบคู่กับมาตรการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ให้รวดเร็วแล้วก็ได้มากที่สุดค่ะ
มีกระแสวิจารณ์เรื่องการใช้งบ 140 ล้านนะคะเพื่อให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าฟรีอะค่ะ ท่าน
วิจารณ์ยังไงครับเพราะผมเห็นประชาชนที่ไปใช้เนี่ยเขาได้ประโยชน์เขา
วิจารณ์เรื่องใช้
happy กันหมดทุกคน ผมก็เลยไม่ทราบว่ามีใครมีประเด็นอะไรครับ
อ่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับมาแล้วก็ตอนนี้กำลังทำงานทุกอย่างครับเพื่อจะแก้ปัญหาฝุ่นนายกก็มอบหมายให้ผู้ราชการจังหวัดแล้วก็ให้รัฐมนตรีมหาดไทยครับก็จะไปนั่งหัวโต๊ะแก้ไขปัญหาอย่างเข้มข้นเลยโดยบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ครับ
วันนี้มีประชุมใช่ไหมคะเรื่องฝุ่นนะคะ ได้ เรียกประชุมของผู้ว่าหมดแล้วค่ะ อ๋อแต่ว่าทางของท่านนายกยังไม่มีประชุมเพิ่มเติมใช่ไหม
ส่วนคุณอนุทินซึ่งก็อยู่เชียงใหม่ 2 วันแล้วนะครับเมื่อเช้าก็ไปที่อำเภอแม่แจ่มไปดูเรื่องการเก็บวัชพืชทางการเกษตรก็กำชับกำชาให้ชาวบ้านนะครับลดการเผาเปลี่ยนกองฟางเป็นนางกวักเอาฟางมาอัดก้อนขายสร้างรายได้เปลี่ยนกองฟางเป็นนางกวักนะคุณอนุทินช่วงหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ นี่
ยังขับรถไถโชว์ชาวบ้านเลยพร้อมกำชับบอกว่าห้ามเผาเด็ดขาดให้เน้นไถกลบวัชพืชเพื่อเป็นอาหารให้กับดินแทนนี่ฮะ
เป็นปุ๋ย
รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยลงพื้นที่ไปเองเลย
ค่ะ ต้องทำแบบนี้แล้วไอ้เรื่องเผาเนี่ยเลิกสักทีเถอะเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนเนี่ยประเมินค่าไม่ได้แล้วนะไปกันใหญ่แล้วทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ครับแล้วขณะเดียวกันครับนายกก็วันนี้จะเป็นประธานติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่น PM 2.5 ร่วมกับปภ.
กรมการปกครอง แล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น มีกรมโยธาธิการและผังเมือง แล้วก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือมาร่วมประชุมด้วยนะครับ เพื่อจะหาทางแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างยั่งยืน
ค่ะ
หลายคนก็ถามว่าไอ้มาตรการที่ให้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรี
อา
MRT ฟรี รถเมล์ของบขสฟรีตอนนี้มันจะสามารถช่วยลดได้ไหมรถเมล์ของขสมก
ค่ะ
เนี่ยฮะใช้งบประมาณเนี่ย140 ล้านบาท
เออ
ช่วงนี้มันใช้ได้ผลไหม ก็มีข้อมูลจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ อาจารย์บอกว่าจริง ๆ แล้วช่วงนี้
ค่ะ
คือลมพัดมาลมก็หอบเอาฝุ่นไป ไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายที่รัฐบาลกำลังส่งเสริมอยู่ตอนนี้นะแต่เอาเป็นว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ
อืมค่ะ อืมค่ะอย่าลืมนะคะว่าสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ